ไม่ลบ
ไม่ลบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไอร่าจะมาเล่นเกมถังหูลู่นะคะ
ใช่ค่ะ มีถามยากค่ะว่าจะมีสีอะไรค่ะ เพราะว่าจะมี คือเฮแบบนี้นะคะ
ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะลูลูทีวีนะคะ ก็คือมันจะให้ออนไลน์ได้ด้วย
เพราะว่า
กดก่อนค่ะ อันแรกก็คือการตกแต่งกดค่ะ
หนูอยากชอบก็ได้เทื่ออะไร
อันนี้เราสามารถเปลี่ยนชุดหรือเป็นอันนี้ของเล่นได้
กดมันได้ด้วยนะคะ
กดสิคะ
นี่
อ๋ออันนี้ก็คือเราต้องทำเล่นเกมไปแล้วก็เอาเงินมาเปลี่ยนชุดได้เลยนะ แบบนี้นะ
โอ้คุณแม่ดูไหม
มันมีหลายตัวค่ะ
หนู กดตัวนี้ได้แล้วเพราะว่าเรามันยังไม่ได้เลย
ตังค์ยังไม่พอต้องหาเงินให้ถึงนะคะลูก โอเค
เพราะว่าคุณแม่ดูไหม
อ่ะฮะ
ดูถึงแล้วเพราะว่าคุณแม่ต้องดูเกมถังหูลู่ทำไม
ไม่ได้ลบ
หนูก็เห็นจริงๆนะ
แม่สัญญาแม่ไม่ได้ลบ
คุณแม่ลบแล้วทีวี หนูเลยโหลดใหม่เลย
อือฮึ
คุณแม่ดูไหมคุณหนูเปลี่ยนตัวแล้วเพราะว่าคุณแม่ไม่ลบ
อ๋อเหรอหนูเปลี่ยนตัวให้มันแล้วเหรอ เดี๋ยวแม่ช่วยเล่นเกมจะได้หาเงินไปซื้อตัวสีเขียวๆใช่ไหม
ใช่ หูแงวนะ
หนูแมว ตอนแรกหนูเปลี่ยนตัวให้มันแล้วใช่ไหมคะ
ดูเจี๊ยบด้วย
เอาลูกเจ๊ให้มันด้วยเหรอ
ใช่ก็แม่ ชอบไง
อือฮึ
ก็แม่ชอบดูเจี๊ยบเร็วตัวเล็กๆอ่ะ
ค่ะอะค่ะ
แม่ดูจากหมูรู้ได้กินไหม ก็แล้ว
เอาค่ะกินค่ะ
แบบนี้ก็ต้องกดแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ก็ได้กินแล้ว เฮ้ยแม่โอ้ยแม่ทำไมเขาไม่เหลือสองอันเนี่ย ถูกกินไปแล้วนะ แม แม่คะ
ค่ะ
ดู แม่คะน่ากินไหม
น่ากินจัง
Happy happy happy
แล้วก็จะมีเพื่อนๆมาเม้น
ใช่ค่ะ เฮ้ย happy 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 ด้วย หมดแล้วก็มีก็ มีนะคะ นะคะดูนี่นะ
ค่ะ
มีได้นะ คือแม่เรา หนู เห็นมีหน้าเหมือนเพื่อนด้วยอ่ะ นี่คือถังหูลู่อ่ะ แม่อย่าเพิ่งโดด
ต่อได้เลย
หนูก็ดูเขาก่อน
เอาแล้วก็มาเอารางวัลค่ะเอารางวัลก่อน
เราต้องกดเงินนะคะ
ค่ะ
แม่ดูดูเหมือนแม่ก็แม่ว่าเหมือนตัว อะไรคะ หนูอยากได้ที่นอนอะไรคะ คุณแม่
อืม
จะใช้ที่นอนเป็นไร
แล้วแต่เลย
ใช้ที่นอนนี้หรือเปล่า สวยดีนะอันนี้ต้องไขดูเถอะ
อือฮึ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อือฮึ
โอ้ยฉันเจ็บขาโอ้ยแม่
ค่ะ
ลูกขามันจะร่วง
โอต้ากามาติดแล้วแหละ อ่ะ ถังหูลู่มาแล้วจ้า
โอ้ยมันหลุดแล้วอ่ะ มันหลุดแล้ว
เอาขนมให้น้องกินยัง
ยัง
เอาขนมให้น้องกินก่อน
หนูกดผิดอีกแล้ว
เอาหนูก็ไปเล่นเลยค่ะ
หนูไม่อยากเล่น ดูก่อนได้ไหมเอ้แม่ โอ้ยสวยอ่ะ
อือฮึ
หนูบอกแล้วหนูว่าให้แม่ดูก่อน
อือฮึ
แง่ หนูยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยใช่ไหมแม่ จัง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  จัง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  จัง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  จัง โอ้ย คุณแม่ต้องเอานี้ออกก่อนนะเดี๋ยวนี้ออก
เดี๋ยวค่อยรอดู
คุณแม่ตัวนี้นะ
แม่ทำอ่ะ
นี่ โอ้ยแม่มันหลุดอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวค่อยทำไปเล่นเกมให้จบให้หยุดวิดีโอ
แต่นี่ต้องปิดทำไปกินก่อนนะ ไม่ต้องกินหมดจานเลย ดูอันนี้น่ารัก
เอาไปเอาข้าวให้น้องกินทีนี้
อ้าวแม่มัน อิ่มแล้วอ่ะ
ใช่เอาเหรอ
แม่กด
เอา
คุณแม่กดอันนี้ได้ไหม
ได้ อันนี้ก็จะเป็นมินิมาร์ทนะคะก็จะมีลูกค้ามาซื้อของเนาะแล้วเราก็จะต้อง
ตัวเรานะคะ
ตัวเราจะซื้ออะไรคะ
ขอดูก่อนอุ้ย ว้าวอยากกินดีเลย ดีกว่า โอ้ยหนูอยากได้อ่ะหนูอยากเอาอ่ะ เดี๋ยวขอกดก่อนได้ไหมแม่
Wow! She is so beautiful. Left, right.
Right.
เห็นไหม แล้วสิ
Left, right.
Left.
Left, right.
Right.
Left, right.
Left.
Right.
Let's break up. I have new girlfriend.
เสือบอกแล้วทำไมมีเรื่องดีๆเล่า
Right, left. Style is ridiculous. If you see us in the club, you'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work.
โอ้ไม่ได้เอาเชื่อ ไม่แล้ว
ตรงไหนอีกจ๊ะ
ดู ขอดูก่อน
ก็คือจะต้องเลือกให้ครบ5ชิ้นนะคะ ถึงจะสามารถจ่ายเงินได้นะ
ขอดู ขอเปิดดูก่อนว้าวเดี๋ยวนะ เอาอีก
อีกอันหนึ่งจ้ะ
ดูกระเชียน เด็กบายบี้
โอเคครบค่ะ จ่ายเงินจ้ะ
ปิดก่อนได้ไหม
ไม่ครบแล้วค่ะต้องจ่ายตังค์แล้วค่ะ
โอเค1 2 3 4แจกคอนเตอร์ นี่กลายเป็นก็คือแม่ค้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปกินกันเถอะ
มากินกันเถอะ
งำ ก็ โอ้ย ไม่กินหรอกดูว่าไม่อยากกิน ปอดเด้ แม่ดูดีนะ
หมดยังจ๊ะ
หมดแล้ว
โอ้ได้เงินเยอะมาก
ดูแข็งด้วยอ่ะ
อืม
ขอกินได้แม่จ่ายได้ไหมอ่ะ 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 ขอกินได้แม่จ่ายได้ไหมอ่ะ
ค่ะลูกอะไร
ขอกินได้แม่หน่อยได้ไหม
ก็ได้
เย้เย้เย้
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ พอแล้วเนาะ ไม่ถ่ายวิดีโออยู่นะพอยัง
นี่ อุ้ยถ่ายอุ้ยแม่
อืม
ตัวนี้น่ารักอ่ะ
อืมอืมก็หาเงินมาซื้อค่ะ
ก็ต้องการอะไรก่อน แม่ไอ้ร้านไอกิฟก่อนใช่ไหม
อือฮึ
Ready, go
แล้วนะ
ขอดูก่อนอันนี้ก่อน เอาตัก ก่อนอันนี้ก่อน อะไรอีกก่อน นี่ก่อน เย้ อันนี้ก่อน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 
เย่ ไอร่าเก่งมาก
รู้ไหมเลยวะ
แล้วก็ให้เราเลือกเอาว่าเราจะเอาอันไหน
เออ เออ หนูไม่รู้กันหนูเอาทองก่อนได้ไหม
อือฮึ
500
อืม
เอาไปเอาไป
ได้นี่เหรอ
เอาไปไง
ต้องดูวิดีโอก่อนนะ
ใช่ค่ะ ซูเปอร์คูโออาระอิชิบะ จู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 จอยอามาคู อู้ลืมลืมลืมหนูเลยเลย
อืม
เอออ่ะเออขอดูก่อนโอเค โอเคโอเคได้แล้วจับมือจับมือ เย้ เฮ้ เย้กู แม่ได้ไหม หนูใช้คำว่าไม่เป็นไร
อ๋อ
อ้าวตอนเช้าแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ อุ้ยหนูได้เงินเหมือนเดิม 10 ร้อยอีกแล้วว่ะ
ก็มาแจกเงินไงลูก
มาแจกเงินเยอะเกินโอ้ยหลุดอีกแล้ว
อือฮึ
แค่ตัวน้อยได้ไหม
พอแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอน้องไอร่ากับเกมใหม่นะคะ